สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้า สำหรับมื้อนี้ยายนงก็สิมาตัดหัวจังไคร้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้ ตัดเอาไปส่ง ขายส่งค่ะพี่น้องนะคะ นี่เตรียมตัดหัวจังไคร้แล้วนี่ ตะไคร้นะคะ นี่ ตะไคร้ปลูก น้องสาว บ้านน้องสาวอยู่มิลานอิตาลีนะคะพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้หลาย แล้วก็ตัดขายไปนำนะคะ แล้วก็ใบบักกูดก็ตัดขายค่ะพี่น้องเนี่ย ต้นบักกูดนำนะคะ ไอ้หัวจังไคร้นี่ ตะไคร้นี่อยู่หน้าบ้าน หลังบ้านก็มีอีกค่ะ ปลูกไว้เป็นสวนเป็นสวน มื้อนี้ยายนงก็สิตัดขายตามออเดอร์ <laughs> นี่เพื่อนๆ คนไทยนำกันสั่งมาซื้อนะคะ สั่งซื้อนะคะ ขายเป็นโลเป็นโลค่ะ นี่นะคะ ตะไคร้หลายบักหลายกอเลยจ้ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายนงขอตัดก่อนเด้อ มื้อนี้แดดแดด เสียงก็หายบ่ทันคืนมาอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> นะคะ เพราะว่ามื้อนี้แดดคักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็หนาว นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านน้องสาวอยู่อิตาลีเมืองมิลานนะคะ เดี๋ยวยายนงขอตัดตะไคร้เอาไปส่งนะคะพี่น้อง เอาไปส่งตามออเดอร์นะคะ มีคนสั่งเยอะมากเลยนะคะ ขายดีดี ขายเป็นกิโลค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายนงขอตัดก่อนเด้อ เดี๋ยวได้ส่ำใดได้จักโล เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> จ้ะพี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้มีตั้งแต่กอใหญ่ๆ งามๆ หัวเจียงไคร้ ตะไคร้ จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ แล้วก็มีอีกหลายกอ ฝั่งทางนั้นก็มีอีกอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งทางนี้อีก ประมาณห้าหกกอนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็สิได้หลายโลอยู่ จ้ะ นี่ทางนี้ก็มีอีกค่ะ พุ้นน่ะ ทางนี้อีกสองกอ แล้วก็อยู่หลังบ้านอีก ก็สิตัดหมดเลยนะ ตัดไปขายส่งตามออเดอร์ที่สั่งมานะคะ เดี๋ยวสิเอาไปส่งเขา ตัดแล้วก็เอาไปส่งเขา พี่น้อง เดี๋ยวยายนงขอตัดก่อนเด้อ สิได้หลายปานใด จ้ะพี่น้อง เห็ดมัดละ 1 กิโลจ้ะ เห็ดมัดละ 1 กิโล กิโลละ 7 ยูโรจ้ะพี่น้อง หัวตะไคร้นี่นะคะ นี่ได้หลายโลแล้วพุ้น เป็นมัดมัดมัด มัดตั้งอยู่นี่คือมัดละ 1 กิโลนะคะ ก็ยังอีกหลาย ได้ฟ้าวเร่งมัดไปส่งลูกค้าเนี่ยพี่น้องนะ ซอยกันเฮ็ดกับน้องสาว
คนงานเขมร
<laughs> นี่ อ่ะ มัดมัดก่อน สิได้จักโล ถ้าเบิ่งกัน หมดสวนนะคะพี่น้อง จ่งไว้ถ้ากินอยู่กอหนึ่งอยู่ นอกนั้นตัดหมดเลย เอาไปส่งขายหมดเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้บ่ได้ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว ต้องรีบตัดไปส่ง ซ้ำมันงามนะ อ่ะ มัดต่อก่อน บาดที่ให้มันแล้วก่อน มัดเป็นโลโลเสร็จแล้ว เริ่มเก็บใส่รถไปส่งเขา ตะไคร้มื้อนี้ขายแค่ 7 กิโล เจ็ดมัด กิโลละ 7 ยูโร ขายเป็นโลแล้วก็มัดหนึ่ง มัดละโลก็แถมอันนี้พร้อม นี่ แถมใบพร้อม นี่คือใบตะไคร้ เป็นมัดเป็นมัดนี่นะ ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง นี่นะ อันนี้คือใบตะไคร้ก็เอาแถมเขาไปนำ ไผซื้อ 2 กิโลก็แถมสองมัดนะคะ พี่น้อง พู้นน่ะ แล้วเจ้าของก็เก็บไว้กิน ใส่ช่องฟรีซไว้กินนำ ขายบ่หมดดอก ขายบ่หมดสวนดอกค่ะ เจ้าของก็เก็บไว้กินนำหน้าหนาว หมู่นี่ นี่ ตะไคร้ทั้งนั้นเลย บ่ทันได้หมด ขายบ่หมดดอก เพราะว่าเจ้าของต้องเก็บไว้กินพร้อม อยู่ในสวนก็ยังตัดบ่ทันหมดค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ซุมนี้ก็เอาไว้ปลูก นี่ เอาไว้ปลูกเป็นแนวเป็นพันธุ์ปีหน้าว่าซั่น อ่ะ แล้วก็พี่น้อง เก็บใส่รถใส่ลาเอาไปส่งเขาเจ้าก่อนเด้อบาดนี้นะ เอาตะไคร้ไปส่งก่อน บักพริกบักหลัวก็เอาไปนำพุ้น เห็นบ่คะ บักพริกดิบบักพริกหยังก็เอาไปพร้อม แล้วก็สิไปตัดเอาใบบักกูดไปพร้อมจ้ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวไปตัดเอาใบบักหูดก็ลืม ลืมใบบักหูดตัวนี้เนาะ ได้ตะไคร้ ได้ตะไคร้กับพริกแล้ว แล้วก็สิเอาไปเอาใบมะกรูด ไปตัดใบมะกรูดก่อน ยังเอาไปส่งเขาพร้อมกันเลย จ้ะพี่น้อง ต้นบักหูดต้นใหญ่ๆ ใหญ่สำหรับอยู่ต่างประเทศจ้ะ <laughs> เบิ่งมันแตกออกมาปีนี้นะคะ ก็ได้ตัดขายอีกคือเก่าค่ะ น้องสาวเพิ่นตัดขายทุกปีจ้ะ ก่อนที่หิมะสิลง ก่อนที่หน้าหนาวจะมาเยือน จะต้องตัดออกซะก่อนค่ะพี่น้อง เนี่ย นี่ค่ะ พี่น้อง แตกดีขนาดเลย ตัดแล้วมันก็สิแตกใหม่ ปีหน้าก็แตกออกมาใหม่ ก็ตัดขายอีกคือเก่าค่ะ นะคะ อันนี้ก็ตัดแล้ว เดี๋ยว ตัดบ่ทันแล้ว ต้องตัดทั้งต้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ยายนงก็สิตัด แล้วก็เอาไปส่งพร้อมบักพริก พร้อมตะไคร้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ตัด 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 ตัดเป็นไอ้นี่ แล้วก็ตัดหนามมันออกจ้ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวขอตัดก่อนเด้อ